สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดนะคะ เราจะมาอัปเดตแนวทางของอาจารย์กันต่อเนื่องเลยนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่พูดมากนะคะท่านผู้ชม เราจะไปรับชมแนวทางชุดแรกของอาจารย์กันเลยนะคะ เป็นแนวทางเด่นบนมา 3 ตัวนะคะของสมุดบันทึกค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้ามาแล้ว 4 งวดนะคะ งวดนี้ค่ะให้เด่นบนมาที่ 720 นะคะ ชุด 3 ตัว 720 2 ตัว 2070 และ 72 นะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทาง 3 ตัวบนนะคะ เป็นแนวทางกองเงินเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่ม่อนก็บ่รู้จักว่าอาจารย์ซื้อว่าจังได้เนาะจ้ะเพิ่นบ่มีซื้อ เพิ่นมีแต่กองเงินมาฮือมาเลยเนาะพี่น้อง <coughs> ก็มาลุ้นแนวทางไปนำกันจ้า วิ่งบนและล่างนะคะ 3 ค่ะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 64 3 ตัวบน 943 703 436 734 2 ตัวบนค่ะ 43 36 03 35 46 และ 40 นะคะ 43 36 03 เลขดังนะคะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ 27 29 37 39 73 93 72 และ 92 ค่ะ มาตามต่อกันที่แนวทางชุดเดียวเน้นๆเล่นได้ทั้งบนและล่างนะคะ ของแอดคมค่ะ 53 นะคะ ผิดถูกต้องขออภัย งวดวันที่ 1 เดือน 6 64 ค่ะ มาต่อกันที่รอวลินนะคะ เพิ่มเติมค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 64 บนนะคะ 615 764 ล่างค่ะ 23 และ 68 นะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของอโนชานะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 64 ค่ะ 54 59 65 75 และ 73 นะคะ แนวทางต่อมาค่ะเป็นแนวทางหวยออกตามวันนะคะ งวดวันที่ 2 เดือน 5 64 ออกวันอาทิตย์เข้าที่ 81 นะคะ วันที่ 16 เดือน 5 64 หวยออกวันอาทิตย์ก็เข้าที่ 41 ค่ะ มางวดนี้นะคะวันที่ 1 เดือน 6 64 หวยออกวันอังคารชุดตัวเลขเด่นค่ะ 8 9 0 3 และ 5 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 8 0 8 3 8 5 9 0 9 3 และ 95 นะคะ รอผลวันที่ 1 มิถุนายน 64 นะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทาง 2 ตัวบนและล่างของแอดเปิลนะคะ ท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 มิถุนายน 64 9 ชุดนะคะ ตัวเลขเด่นก็คือ 2 3 9 3 5 และ 1 ค่ะ ชุด 2 ตัว 2 3 2 5 2 1 3 3 3 5 3 1 9 3 9 5 9 1 นะคะ สำหรับ อีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตัวเลขเด่นก็คือ 3 5 8 6 8 และ 9 ค่ะ 2 ตัวนะคะ 3 6 3 8 3 9 5 6 5 8 5 9 8 6 8 8 8 9 นะคะ สำหรับตัวเลขเด่นที่ชนก็คือ 39 และ 59 นะคะสำหรับ 2 สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม แอดเปิลก็เลยให้เน้นที่ 39 และ 59 ค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดยายแลนะคะงวดวันที่ 1 เดือน 6 64 ตรงกับแรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีฉลูนะคะ เลขแทนวันก็คือ 3 ค่ะกำลังวัน 1 4 นะคะ กำลังดาวเด่นค่ะ เด่นที่ 2 รองที่ 8 นะคะ ชุด 2 ตัวที่จับให้ 3 เม็ดเน้นๆนะคะ 1 2 2 8 และ 29 ค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดกุ้งนะคะ ชุดเต็มบนเล่นไปกลับนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ แม่มอนไม่ขออ่านนะคะ ชุดเต็มเรามาดูกันที่ชุดตัดนะคะท่านผู้ชม แค่แนวทางนะคะ ยกเว้นเบิ้ลเท่านั้นค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 64 นะคะ 1 3 2 3 9 3 1 5 2 5 9 5 1 6 2 6 8 6 และ 96 นะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ หากชื่นชอบชุดไหนก็จัดก็จวดกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า ชุดเต็มก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มอนว่าเพิ่นมีเลขหลายแม่มอนก็เลยบ่ได้นำมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องมักโตใดพี่น้องก็จังจัดเด้อจ้ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดยายผานะคะ ผาสวรรค์บรรเลงเลขค่ะ คู่ท้ายบนและล่างแท้ๆนะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 64 ค่ะ 12 13 15 16 19 42 43 45 46 49 72 73 75 76 79 82 83 85 86 89 02 03 05 06 และ 09 นะคะ งวดก่อนเข้าบนนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ดับบนที่ 4 นะคะ ถ้าดับหลุดจะเผาทิ้ง ชุดเต็มไปคัดลุ้นดูนะคะ ด้วยรักยายผาค่ะ เข้ามาแล้ว 2-3 งวดติดนะคะสำหรับ ผาสวรรค์บรรเลงเลขค่ะ ชุดเต็มตัวเลขก็จะเยอะนะคะท่านผู้ชมไปเลือกไปคัดไปลุ้นกันดูค่ะ มาต่อกันที่ชุดแนวทางเด่นบนอินทรเทวนครนะคะ จับให้ชุด 3 ตัวนะคะ ตัวเลขเด่นที่ 2 5 7 และ 8 ค่ะ 3 ตัวที่จับให้นะคะ 257 258 752 และ 758 นะคะ 1 มิถุนายน 64 ค่ะ สำหรับแนวทางชุดต่อมานะคะ เป็นแนวทางล่างชุดเน้นของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีนะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 64 ค่ะ 13 53 93 เน้นที่ 39 นะคะสำหรับตัวเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ให้วิ่งที่ชุดวัดใจกันบนนะคะ 5 และ 7 ค่ะ วิ่งบนที่ 3 4 นะคะ ฟันที่ 4 ค่ะ อาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีนะคะ แนวทางชุดต่อมานะคะเป็นของ แอดวิมลพวงน้อยนะคะ เลขเด็ดค่ะ อาจารย์วันชัยสาขา 2 นะคะ เอามาฝากบนนะคะ 482 485 ล่างค่ะ 39 นะครับ มาปิดท้ายกันที่แนวทาง 3 ตัวบนเต็งและโต๊ด 24 ชุดของแอดกฤษธนกิจนะคะ 007 907 025 725 416 716 916 126 2 426 926 017 117 047 147 747 947 7 083 783 983 087 187 587 460 และ 46486 นะคะ ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันนะคะ แนวทางของอาจารย์แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ ก็เอาไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะท่านผู้ชม แนวทางเยอะอย่าเพิ่งเมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่มอนด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ